จุดโชว์ผลงานที่ได้รับรางวัลนะครับ เทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ2568 ครับ ตัวนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับทุเรียน อันนี้รางวัลที่สอง ในส่วนของตรงนี้ก็รางวัลที่สามครับ เงาะรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ